สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้เด็กๆมาพบกับครูพิมพ์นะคะ
คุณเนทค่ะ
ในสัปดาห์นี้เราเรียนกันในหน่วยอะไรคะครูเนท
ในสัปดาห์นี้เราเรียนรู้กันในหน่วยวันขึ้นปีใหม่ค่ะ
และในวันนี้นะคะครูพิมพ์กับครูเนทนะคะ จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายและก็ความสำคัญของวันขึ้นปีใหม่กันค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ เรามาฟังเพลงสนุกๆไปพร้อมกันก่อนนะคะ
เด็กๆสามารถร้องตามแล้วก็เต้นตามเพลงได้เลยนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
สวัสดี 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 ปีใหม่ สวัสดี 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 ปีใหม่ หากว่าเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขมวลความทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวมาวิ่งอะไรกันเราจงตบมือพลัน ปีใหม่นี้ขอให้เธอร่ำรวย หล่อๆสวยๆสมดังตั้งใจ ให้เธอมีเงินทองไหลไม่ขาดสาย ให้สมหวังดังที่ใจเธอต้องการ หากว่าเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขมวลความทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวมาวิ่งอะไรกันเราจงตบมือพลัน สวัสดี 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 ปีใหม่ สวัสดี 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 ปีใหม่
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ จากเพลงที่ได้ฟังไปสนุกกันไหมคะ
สนุกมากๆเลยนะคะครูพิมพ์ชอบเพลงนี้มากๆเลยค่ะ
แล้วเด็กๆจำได้ไหมคะว่าวันเสาร์ที่ผ่านมาคือวันสำคัญอะไรเอ่ย
วันเสาร์ที่ผ่านมานะคะก็คือวันคริสต์มาสนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าวันเสาร์ที่จะถึงนี้เป็นวันสำคัญอะไร
ครูพิมพ์รู้แล้วนะคะเด็กๆรู้หรือยังเอ่ย
ใช่แล้วค่ะ ก็คือวันขึ้นปีใหม่นั่นเองค่ะ วันขึ้นปีใหม่นะคะ ก็คือวันแรกของปีค่ะ เป็นวันที่ผู้คนออกมาเฉลิมฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ และนับว่าเป็นวันสำคัญของปีค่ะ
และก็ได้มีการกำหนดให้วันขึ้นปีใหม่เนี่ยนะคะตรงกับวันที่ 1 มกราคมของทุกๆปีค่ะซึ่งจะเป็นวันหยุดนะคะเด็กๆนอกจากจะเป็นวันหยุดให้เราได้พักผ่อนแล้วนะคะก็ยังเป็นการเปลี่ยนพุทธศักราชและก็คริสตศักราชใหม่ด้วยค่ะ
อย่างพุทธศักราชใช่ไหมคะ ก็คือปีนี้นะคะก็เป็น 2564 ค่ะ ถูกแล้ว
แล้ว
อ้าวปีหน้าเป็นอะไรคะครูพิมพ์
ปีหน้านะคะก็เป็นปี 2565 นั่นเองค่ะ
สำหรับคริสตศักราชนะคะ ปีนี้เป็น 2021 ค่ะ
แล้วปีต่อไปนะคะก็จะเป็นปี 2022 นั่นเองค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ และใน 1 ปีนะคะ จะมีทั้งหมด 12 เดือนค่ะ ได้แก่เดือนอะไรบ้างคะครูพิมพ์
ก็ได้แก่เดือนมกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคม เมษายน พฤษภาคม มิถุนายนค่ะ
กรกฎาคม สิงหาคม กันยายน ตุลาคม พฤศจิกายน และธันวาคมค่ะ
ธันวาคมนะคะก็จะเป็นเดือนสุดท้ายของปีค่ะเมื่อเราวันมาถึงวันสุดท้ายของเดือนธันวาคมนะคะเราก็จะวนกลับไปเริ่มวันที่1ของเดือนมกราคมใหม่นั่นเองค่ะ
ก็ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่นั่นเองค่ะ
ในเราลองมาทบทวนกันดีกว่าค่ะว่าที่คุณเอสกับครูพิมพาเด็กๆไปเรียนรู้เด็กๆเข้าใจกันหรือเปล่า
เราเด็กๆตั้งใจฟังคำถามนะคะ วันขึ้นปีใหม่ตรงกับวันที่อะไรของทุกปีคะ
เก่งมากๆค่ะวันที่1มกราคมของทุกปีค่ะ
และเมื่อถึงวันขึ้นปีใหม่จะมีการเปลี่ยนอะไรคะเด็กๆ
เก่งมากค่ะเปลี่ยนพุทธศักราชและก็คริสตศักราชนั่นเองค่ะ
เก่งมากๆเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะครูพิมพ์กับครูเนทก็จะชวนมานับวันในเดือนมกราคมกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปนับกันเลยค่ะ
วันที่1วันที่2วันที่3วันที่4วันที่5วันที่6วันที่7วันที่8วันที่9วันที่10
วันที่ 11 วันที่ 12 วันที่ 13 วันที่ 14 วันที่ 15 วันที่ 16 วันที่ 17 วันที่ 18 วันที่ 19 วันที่ 20
วันที่21วันที่22วันที่23วันที่24วันที่25วันที่26วันที่27วันที่28วันที่29วันที่30และวันที่31ค่ะในเดือนมกราคมมีทั้งหมดกี่วันคะเด็กๆ
เก่งมากๆค่ะ มีทั้งหมด 31 วันค่ะ
แล้วเด็กๆยังจำได้ไหมเอ่ยว่าวันที่1มกราคมคือวันอะไรนะ
เก่งมากค่ะ วันที่ 1 มกราคมนะคะ ก็คือ
วันขึ้นปีใหม่ค่ะเก่งมากเลยค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้คุณเอสและครูพิมพ์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ
วันขึ้นปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย